อ่ะอัปเดตอาการก่อนลูกอุบัติเหตุเป็นยังไงบ้างคะ
มิย่าที่ไป
โอเค
อืม
ก็ตอนแข่งรถก็โอเคนะคะ ก็จริงๆ safety ดีมากหนูแบบตัวไม่ได้ขยับเลยคือตัวล็อกอยู่กับที่นั่งค่ะ ก็ถือว่าออกมาไม่เป็นไรไม่เจ็บเลยค่ะอาจจะมีแบบตึงกล้ามเนื้อนิดหน่อย
วินาทีนั้น
อ๋อ
อย่างวินาทีที่เกิดเหตุนั้นมันแบบมันชุลมุนขนาดไหนเออมันเป็นยังไงอ่ะ
ยังไงมันเสียหลักยังไง
เอาจริงๆหนูแบบเตรียมใจไว้แล้วค่ะหนูก็เลยไม่ได้
เต็มใจ
<laughs> คือหนูแบบโอเคมันต้องชนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะเป็น race แรกค่ะเป็นแบบการเข้าสนามครั้งแรกเลยหนูก็โอเคชนแรงแค่ไหนก็เตรียมใจไว้ก่อนอะไรเงี้ยพอชนหนูก็เลยเสียโอกาสมากกว่าไม่ได้แบบเจ็บหรือไม่ได้เสียใจแต่แบบเสียดาย
อ่า อืม
แต่วินาทีตอนชนอะตอนที่มันชนแล้วว่าเราแบบใจหายไหมว่าอุ๊ยเอา
คือ
ใจ
แล้ว
ก็ใจหายนิดหน่อยค่ะเพราะว่าแบบจริงๆก็พยายามไล่ให้มันแบบให้ระดับมันดีที่สุดอะไรเงี้ยแล้ว
อ่า
เออ
พอชนมันก็เลยแบบโอ้แซงกันเต็มเลยอะไรเงี้ย
เออแต่ก็เป็นประสบการณ์
แต่ตอนนั้นมันเสียหลักยังไงอะตอนที่ชน
ใช่ค่ะ อ๋อจริงๆหนูแบบเข้าไปแล้วแล้วเหมือนข้างหน้าเขา fight กันอยู่แล้วหนูเบรกไม่ทันอะไร
อ่า
พอเหมือนพอหนูเบรกแรงแล้วเบรกมันจะล็อกมัน
อืม
อ๋อ
จะคือแบบไปไหนไม่ได้เลย
ครับ
อันนี้เป็นอุบัติเหตุครั้งแรกเลยไม่รู้ตั้งแต่ลองแข่งมา
ใช่ค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะนั่นก็แบบเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เข้าสนามด้วยก็เลยแบบ ครั้งแรกหมดเลย
อย่างคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงไหม
ด้วยความเป็นผู้หญิงเราไม่กลัวเหรอลูกเรื่องความสวยความงามแผลเผลอ
ไม่กลัวค่ะไม่กลัวไม่กลัวก็จริงๆมันก็จะมีแผลเล็กๆอย่างเช่นแบบรอยช้ำที่ขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ก็พยายามยอมรับให้ได้ค่ะแต่เรื่องแบบพวกหน้าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็โพกกันแดดเอาไว้เพราะว่าแบบที่สนามร้อนมากค่ะร้อนมากพี่เซย่าก็คือไม่ลงจากรถเลย
เออ อ่า
แต่
อยู่แต่
ยัง
ก็คือไม่ถึง
ในรถ
ยัง
ใช่
ขั้นว่ากลัวแบบไม่อยากแข่งแล้วใช่ไหม
อืม
ไม่ค่ะไม่กลัวเพราะหนูรู้ว่า safety มันดีมากๆอยู่แล้ว
อืม
อย่างเซย่าเองเห็นน้อง
ค่ะ
ตอนนี้น้องชน
ประสบอุบัติเหตุเงี้ยเป็นไงบ้าง
หนูรู้ว่าน้องไม่เป็นไรน้องเขาเป็นคน strong อยู่แล้วค่ะใช่เขาเป็นคนแบบทำแบบเป็นคน
อืม
adventure อยู่แล้วอะใช่ไหมก็เลยรู้ว่าเขาไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ
ตกใจไหมคะที่บ้านเราตอนที่น้องชน
โอ้ ไม่ตกใจค่ะ
เออ
โอ้โหไม่ตกใจ
เอ้า
ชินไปแล้ว
เป็นเรื่องปกติ
เสียใจ
เออ
เออ
ไม่มีใครห่วงเลย
ไม่หนู เออเดี๋ยวหนูตกใจนิดนึงหนูตกใจแหละ
เออ
โรเตอร์ก็โมโหนิดนึงอะไร
ตกใจแหละตกใจไม่ได้
อ่
ว่าแบบไม่
อย่างเงี้ย
า
น่าพลาด
ใช่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เออ
แต่อย่างคุณพ่อได้แบบมีเตือนว่าเฮ้ยต้องระวังหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
จริงๆคุณพ่อเขาจะแบบอย่างคุณแม่เขาจะสู้ๆนะแบบเอาโพเดียมให้ได้อย่างเงี้ยแต่คุณพ่อเขาจะแบบเมียขับให้จบนะอย่าชน
อ่า
อ่า
นะอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อเขาจะแบบออกแนวเหมือนน่าจะเป็นลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ
อืม
กลัวความปลอดภัย
กลัวว่าใช่เอาแบบความปลอดภัยไว้ก่อน
แต่คือหลังจากนั้นก็คือคว้าแชมป์มากี่สนามแล้วกี่ส่นามแล้ว
ใช
แชมป์
เล่าให้ฟัง
สนามล่าสุดค่ะสนามที่บุรีรัมย์
อ๋อ
อ่า
ตอนนี้ลงไปกี่สนามแล้ว
สามสนามค่ะตอนนี้สนามที่สี่
ได้แชมป์มาที่หนึ่ง
สนามแรก
ที่เชียงใหม่สนามแรกคือที่ชนค่ะแล้วก็สนามที่สองก็ที่ภูเก็ต
อ่า อ่า
อันนั้นได้แชมป์ไหม
แล้วอ๋อที่ภูเก็ตก็ชน
ไม่แล้ว
เอา
อ๋อ
อ๋อ
ไม่แล้วที่ได้แชมป์มากี่สนามสนามเดียว
ที่ได้แชมป์คือสนามเดียวที่บุรีรัมย์
อ๋อ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างพอเราได้แชมป์แล้วอะไรเงี้ย
คือหนูจะบอกว่าตอนหนูขับหนูขับแบบขาสั่นคือหนูขับแบบเพราะมันแบบมันต้องไฟมากเงี้ยเพราะว่า
เออ
เรายิ่งไปข้างหน้าใช่ไหมคะเขายิ่งแบบดูเดือดกันมากอะไรเงี้ยแล้วเขาคือแบบหนูขับผ่านทุกรอบจะเห็นรถชนทุกรอบอะเหมือนแบบเป็นการที่ขับแล้วแบบโอ้โห
เออ
surrounding มีแต่รถชนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องแบบโฟกัสมากๆตอนนั้น
เราทำจิตใจไงให้มันเข้มแข็งกับการที่แบบว่าจะต้องเกิดพร้อมเกิดอุบัติเหตุตลอดเวลาอย่างเงี้ยลูก
ค่ะก็จริงๆคุณพ่อสอนหนูเพราะหนูก็แบบลงครั้งแรกเราก็ คือได้ไปอยู่หน้าๆครั้งแรกเงี้ยหนูก็คือตัวสั่นมือสั่นขาสั่นเร่งคันเร่งแบบมือขาสั่นมากๆแล้วคุณพ่อก็บอกว่าถ้าขาสั่นให้ตบหัวทีนึง
เทคนิค
ตบแรงไหมลูก
หนูมีกล้องอยู่ในรถใช่ไหมคะแล้วเหมือนคุณพ่อดูดวิดีโอออกมาเขาก็แบบเมียทำอะไรอะเพราะหนูนั่งแบบทุบหัว
ตื่นไง
นั่งทางตรงนั่งทุบหัวแบบให้มี
อ๋อ
เออ
สมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วคุณพ่อคุณแม่มีอัดฉีดไหมแบบว่าได้ที่ได้รางวัลได้แชมป์มาอะไรเงี้ย
แต่พอได้
มีโรเตอร์ค่ะโรเตอร์บอกว่าถ้าได้ที่ห้าให้10,000อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
น้องเนี่ยนะ
น้อยมากน้อยมากตอนนั้นโรเตอร์แข่งโกคาร์ทเขาเหมือนแบบรถมีปัญหาเลยสตาร์ทที่20ใช่ไหมคะแล้วหนูก็บอกว่าอ่ะถ้าขึ้นไปได้นะให้คันละ10,000แล้ว
น้อง
เออ
คือน้องขึ้น
อ๋อ
ไปได้ที่ห้าตอนนั้นเสียหมดตัวเลย
อ๋อ
เออ
แล้วพอที่หนูได้ที่ห้าให้10,000 เสียใจ
อ
ตอนนี้ความฝันเรากับการเป็นนักแข่งมันคือจุดไหน
ืม
ค่ะก็จริงๆก็ไปเรื่อยๆค่ะก็ตอนนี้เหมือนแบบเอาเทคนิคก่อนเอา skill ก่อนแล้วเหมือนปีหน้าอาจจะค่อยเริ่มจริงจังกว่านี้
เรารู้สึกว่าเรามาถูกทางไหมกับการแข่งรถ
ใช่ ก็ชอบจริงๆหนูเป็นคนชอบความเร็วตั้งแต่เด็ก
อื
เซย่าสนใจด้วยไหม
ม
ๆมา
ยังขับรถไม่เป็นเลยค่ะ
พยะเราไปสายอะไร
ยังขับรถไม่เป็น
ไป
ลูก
คะ
สายอะไร
ของเรา
เป็นสายคนนั่ง
ไม่ใส่คนนั่ง
<laughs> อยู่นั่งข้างๆแบบเป็นคอยเป็นกำลังใจ
เอาแล้วกลัวไหมเวลาสมมติเรานั่งแล้วน้องขับแบบที่ไม่ใช่ใน
เออ
ค่ะ
สนามแข่งอะไรเงี้ย
ค่ะไม่มีค่ะเพราะน้องยังขับไม่ได้
อ๋อ
ยังไม่ถึง
นะคะใช่ค่ะแต่เคยนั่งรถโรเตอร์เวลาที่เขาไปซ้อมใน
อ๋อ
เออเออ
สนามแข่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่ากลัวค่ะน่ากลัวมาก
ใครน่ากลัวสุดระหว่างมิยะกับโรเตอร์
มิย่ายังไม่เคยนั่ง
ยังไม่เคยนั่ง
ของมิย่าแต่ว่าของโรเตอร์นั่งแล้วน่ากลัวมากโรเตอร์เป็นคนที่แบบขับเก่งแล้วเขาก็แบบ
ผู้ชายเนาะเขาจะแบบ
แล้วตลกตรงที่อะไรรู้ไหมคะเวลาที่เตอร์ขับรถอ่ะคือหนูจะแบบหุ้ยจับแบบโอ้ยจับทุกอย่าง
เออ
เออ
safety แต่โรเตอร์หันไปนั่งจับผมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อชิล
นั่งแบบ chill ๆอะไรอย่างเงี้ยนั่งแบบ
ใช่
เก๊กๆอะไรอย่างเงี้ยของเขาเขาเก่ง
แล้วทำไมเราถึงไม่ยอมหัดอ่ะเพราะว่าน้องสองคนก็คือขับได้
เขาขี้กลัวเขาเคยพยายามหัดแล้ว
หนูไม่หนูเป็นคนขี้กลัวค่ะคือหนูกลัวขับรถอะค่ะ
เออ
ใช่พยายามหัดแล้วแต่ว่าตอนนั้นเหมือน
ใช่
ค่ะ
คุณพ่อสอนเอารถตู้ไปสอนอย่างเงี้ยเพราะ
น้อง
เออ
ว่าที่ขับรถใหญ่พอไปขับรถเล็ก
ชื่อไม่คุ้นเลยค่ะคนเนี้ย
น้องไง
อะมันจะง่ายใช่ไหมคะก็เลยสอนตอนนั้นสอน
คนนั้นเหรอ
นี่ไง
มันมาแล้วเหรอ
น่าจะเอาผ่านนะคะแล้วก็
เออ
มา
ขับช้ามากนะน่าจะ 20แล้วก็ชนเข้าประตู
ยังอยู่ที่หัดใหญ่
ไม่ไม่ได้ชนไม่ได้ชนแต่ว่าเกือบชน
20ก็ชนเหรอลูก เกือบชน
ชนอันนั้นคือชนถังขยะแล้วคือเสียวมาก
โฟกัสอะไร
อ๋อ
เลยก็เลยแบบคุณพ่อบอกว่าโอเคงั้นพัก
อ๋อ ไม่ค่อยคุยกัน
ก็ไม่ต้องขับเลยนั่งไปเลย
ก่อน พักก่อนใช่สอนนั่งก่อน
ไม่แต่เดี๋ยวต้องฝึกแล้วค่ะเดี๋ยวต้องฝึกแล้ว
ใช่
นึกว่าแบบทางบ้านขับเป็นแล้วหนูนั่งสวยๆคนเดียว
จริงๆหลับค่ะนั่งหลับพ่อเขาจะเป็น feel นั่งหลับมากกว่า
ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะในอนาคต เดี๋ยว อุ้ยนั่งหลับเลยเหรอ
เวลาอยู่ในรถเขาจะเป็นคนที่น็อกไปเลย
แล้วเซย่าเรามาสายอะไรลูกเราไปเป็นทางศิลปินหรือว่าไงเพราะอย่างน้องเขาก็มาทางกีฬามาอะไรอย่างเงี้ย
แกงอ่ะ ค่ะ ถ้าเป็นหนูหนูจะชอบแบบว่าจริงๆหนูชอบเรียนหนังสือค่ะ
อ๋อวิชาการใช่ไหมลูกวิชาการ
อันนี้
ฝ่ายวิชาการ
จริงจริงๆอันนี้พูดจริงๆพูดจริงๆค่ะแต่ว่าแล้วก็ชอบร้องเพลงด้วยค่ะ
เล่าหรืออวดน้อง
อ่า
ใช่
แต่เห็นว่าเร็วๆนี้ก็กำลังจะมีซิงเกิลออกมา
เออ
ใช่ค่ะเร็วๆนี้ค่ะกลางเดือนนี้
ใหม่ใช่ไหมฮะ เป็นคู่เหรอหรือว่าไง
ไม่เป็นเดี่ยวก่อนค่ะใช่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อ๋อ
แสดงว่ามีคู่ด้วย
เดี๋ยวมี
อ๋อ
ก็นะคะ ต้องติดตามค่ะ
เมื่อไหร่ลูกเพลง
ค่ะเพลงก็กลางเดือนนี้แล้วค่ะใช่ค่ะ
อ่าจะถ่าย MV แล้วใช่ไหม
ถ่ายไปแล้วค่ะเสร็จหมดแล้วทุกอย่าง
ถ่ายไปแล้ว
เซอร์
อ๋อ
เซอร์ไพรส์ขนาดไหน
อุ้ย
เซอร์ไพรส์นะคะทุกคนต้องรอดูค่ะจริง
เซอร์ไพรส์อยู่
ช้าหรือเร็วแง้มแง้มซิแง้มแง้ม
ๆอุ้ย
แอมได้
ก็เป็น เพลงที่ groovy หน่อยอะไรเงี้ยโปโปอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่เร็วไม่ช้าแต่อยากบอกว่า
นี่
MV สวยมาก อยากให้ติดตาม
อ่า
MV เพราะ MV หนูแบบหนูดูแล้วหนูว้าวมาก
ใครมาเป็นพระเอกใครเป็นพระเอก
ยังบอกไม่ได้ใครยังบอกไม่ได้แต่ว่า
อ่า
เอา
รอชม
โอเค
โอเค
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ